ป้าครับ
ครับ
วันนี้งานแพ็คของ
เรียบร้อยครับ
เป็นไงบ้างครับป้า perfect ไหม
โอเค
กล่องมียุบมีเยอะไหมวันนี้
ช่วงนี้นะกล่องมันจะชื้นๆหน่อยไม่รู้ทำไมแต่ว่าเราอยู่ทางใต้ไงกล่องมันจะมีความชื้นนิดหน่อยแต่เราก็พยายามปรับปรุงนะ อืม
ปรับปรุงพยายามแพ็คห่อแพปเพิลห่อแพมเพิร์
ใช่ ห่อ bubble
อ๋อห่อ bubble
ห่อ bubble ให้มันไอ้นั่นนะแล้วก็อ่าเนี่ยรีบ
พยายาม
ทำแต่เช้าเลย
ทำแต่เช้าเลย
ครับ
รีบให้เสร็จให้ไวๆนะป้า
ให้เสร็จไวๆโอเคนะ <coughs> bye bye
ป้าอย่าใส่ tracking ผิดนะ
อ่ะ ไปแต่กิ้ง
อ่า ต้องไปกำชับไอ้เคอรี่อะคราวที่แล้วส่งลูกค้าไปผิด
ลุงลุง ลุงว่าป้า
ไม่ได้ว่าป้าแค่บอก
ว่าป้า มันไม่ใช่หน้าที่ป้าแต่ป้าก็จะพยายามเออแล้วว่าป้าออกสื่อเนี่ยแล้วความเชื่อถือป้าจะอยู่ที่ไหนคิดบ้างไหม
โอ้ป้าป้าอย่าเพิ่งเศร้า
เออ นี่มันดราม่านะ
โอ้ดราม่ามากเลยป้า โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ลูกค้าที่ F เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วะ
นี่ไงวะเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้จำวันเดือนไม่ได้แล้ว
เป็นกรรม
อ่ะ
ลูกค้าที่ F เมื่อวาน วันนี้จัดส่งให้ ถึงพรุ่งนี้แน่นอน
อ่าถึงพรุ่งนี้นะ
นะ อ่าถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรไปยังไงป้าจะแก้ไขให้ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่
อ่าป้ารักทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ
ทำยังไงวะ
นั่นแหละจุ๊บจุ๊บอ่า
<laughs> ทำไม่เป็นจุ๊บจุ๊บเออโอเคทำไม่ถูกเดี๋ยวขึ้นมากลายเป็นเขาควายทำไง
อ่า โอเคบาย
บาย